มาเที่ยวทะเลค่ะ พกพาสิ่งนี้มาด้วยสแลนด้าชาไทยค่ะ ลืมไม่ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะว่าเวลาเรามาทะเลเราก็อยากที่จะแบบดื่มชาที่มันสดชื่นเนาะแล้วก็เราก็ไม่อยากอ้วน ก็เลยพกมาด้วยค่ะสแลนด้าชาไทยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ง่ายๆเลยฉีกนะคะ ฉีกซอง เทใส่น้ำร้อนแบบนี้เลยค่ะ เตรียมมาแล้วเรียบร้อย นี่ หนึ่งซองเท่านั้นนะคะ มาดูความนัวสิคะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ คุณคะ ดูชานะคะ เข้มข้นมากจริงๆ เข้มข้นสุดๆ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมน้ำแข็งนี่เลยค่ะ เทใส่น้ำแข็งเลย คุณคะ สแลนด้าชา อืม สดชื่นจริงๆ
สแลนด้าชาไทย ชาไทยที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่มีไขมันทรานส์ ดื่มแล้วชื่นใจ